1 คู่ตามน้ำสำหรับในค่ำคืนนี้ครับกับเสือซัลโวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ 1 คู่ตามน้ำในศึกยูโรป้าลีกรอบเพย์ออฟนะครับนัดแรกคู่ระหว่าง Fenerbahçe ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ Nottingham Forest นะสำหรับคู่นี้เนี่ยผมเลือกเชียร์ที่เจ้าบ้านครับทางด้านของ Fenerbahçe นะครับผลงาน 5 เกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับ Fenerbahçe เนี่ยก็ถือว่ากำลังร้อนแรงนะครับทั้งในลีกทั้งยุโรปชนะมาต่อเนื่องครับล่าสุดก็ชนะมา 4 เกมรวดแล้วนะครับมีเกมรุกที่เฉียบคมครับในส่วนของ Nottingham Forest นะครับผลงานโดยรวมก็ค่อนข้างปานกลางนะครับแต่ก็ยังไม่แน่นอนสักเท่าไหร่ครับเพราะทีมเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนโค้ชมานะครับทำทีมไป 4 ครั้งเนี่ยฤดูกาลนี้ก็เพิ่งหวังในส่วนของ reboot ผลงานนะครับกับการครับสถานการณ์ในลีกก็ยังยากลำบากอยู่เหมือนกันครับส่วนนะครับสภาพความพร้อมของนักเตะเองนะครับก็ นะครับไม่มีตัวเลขอาการบาดเจ็บนะครับทั้งคู่ครับในส่วนของ Fenerbahçe นะครับเจ้าบ้านนะครับก็ทรงทีมเนี่ยชัดเจนครับฟอร์มที่กำลังร้อนแรงนะครับส่วนทางด้านของ Nottingham Forest อยู่ในช่วงที่กำลังปรับจูนครับระบบโค้ชใหม่นะครับก็ซึ่งอาจจะทำให้ทีมเนี่ยยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ครับส่วนรายการต่อไปของทั้งคู่นะครับ Fenerbahçe ก็ต้องลุยในเกมยุโรปต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนของ Nottingham Forest ก็ต้องจัดสรรนะครับระหว่างโปรแกรมในลีกแล้วก็โปรแกรมในยุโรปด้วยเพื่อรักษานะครับโอกาสที่จะรอดตกชั้นในพรีเมียร์ลีกอีกต่างหากแล้วก็เป้าหมายผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับในส่วนของยูโรปาลีกนะครับกระแสในต่างประเทศนะครับเงื่อนไขก็มักจะให้ในส่วนของ Fenerbahçe นะครับเป็นต่อเล็กน้อยนะครับเพราะฟอร์มที่เหนือกว่าในช่วงหลังนี้นะครับทั้งในลีกแล้วก็ในยุโรปด้วยนะครับมองว่าในค่ำวันนี้ครับแม้ว่าจะเป็นการพบเจอกันในครั้งแรกนะครับแต่ถ้าดูจากฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมแล้วนะครับเจ้าบ้านได้เปรียบกว่าชัดเจนครับได้เปรียบกันในบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นด้วยนะ Fenerbahçe เนี่ยโอกาสนะครับที่จะมีประตูเนี่ยเกิดขึ้นผมว่ามีมากกว่านะครับด้วยนักเตะเองที่ทำสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องครับส่วนทางด้านของ Nottingham Forest นะครับก็ต้องปรับนะครับสภาพทีมแล้วก็โค้ชใหม่ก็อาจจะนะครับต้องใช้เวลาสักนิดนึงมองว่าในค่ำวันนี้ครับ Fenerbahçe ครับมีโอกาสที่จะเปิดบ้านคว้าชัยได้ในนัดแรกครับเลือกเชียร์ที่ Fenerbahçe ได้เลยครับส่วนใครครับอยากได้เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับสามารถดูกันได้ที่บ้านเขียว @ss63 รับรองได้ว่าแนวทางในชมรมครับมีมากกว่าหน้าช่องแน่นอนครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ